ครั้นแล้วนาทีดังว่า มีเทพธิดาทั้งหลายมาเชิญเสด็จดำเนินมาถึงยังท่าอโนดาตสังชำระพระกายทรงผลัดพาทิพประยิบอันพึงยน รูปไล้สุคนทวิเลปนาวิไล ที่ปุพชาติเดินดาดประดับพระกายเชิญสู่หิรัญคีรีรุจีพรายบรรทมอยู่ในห้องทิพย์วิมานทอง ใกล้ภูเขาเงินงามสง่ามีการจนาบรรพตผุดพองเห็นช้างเผือกพลายหนึ่งนั้นเดินล่อง ลงมาสู่ห้อง กนกวิมานเสวตกุญชรร้องโกนจะนาดอดุล ชูงวงจับบุญทรีกที่เพิ่งจะบานส่งกลิ่นจะรุ่งหอมฟุ้งตลบแดนนั้นทำประทักษิณพระนางสามรอบครบครันแล้วเหมือนดุจพลันเข้าไปในพระอุทร ขณะพระนางสุบินดังกล่าวมหาสัจเจ้าบรมบวรเสด็จขันไล จากฟ้ามอนสู่พระโพธรพระราชเทวี ในขณะนั้นหมื่นโลกธาตุระรัวสั่นไหวไปทั่วอัมพรและเมธานี ก้องกัมปนาตสว่างเกิดรัศมี บุพนิมิตโดยธรรมนิยมเคยมีพระโพธิสัตว์เจ้านี้ลงสู่พระคาน รุ่งเช้าพระนางจึงได้เสด็จเข้าไป เฝ้าองค์ราชันกราบบังคมทูลทั้งสิ้นพระสุบินนั้น แด่องค์ภูบาลทุกขั้นทุกตอนพระเจ้าสุโธธนาสดับคำตรัสสั่งนำโหราทั่วพระนครเข้าเฝ้าทำนายถวายคำพยากรณ์ตามพระสุบินพระเทวีมิ่งสมรโหรานิกรทราบมูลแล้วทูลคำ มวลหมู่โหราจารย์ทั้งหลาย ได้ฟังพระสุบินนิมิตดังนั้นแล้ว ต่างมีความเห็นตรงกันและได้กราบถวายบังคมทูลว่า
พระสุบินนิมิต ของพระราชเทวีณราตรีที่เพิ่งผ่านมานั้น เป็นเสมือนมหามงคลนิมิตมาปรากฏ พระองค์จะได้พระปิโยรส ที่สุดประเสริฐเลิศอัครบุรุษสูงสุดด้วยบุญญาธิการ มีอานุภาพอันหาประมาณมิได้ และจะได้เป็นที่พึ่งของมวลสรรพสัตว์ทั่วไป โดยไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเสมอเหมือน
เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะ ได้สดับคำทูลทำนาย ก็มีพระราชหฤทัยทรงโสมนัสยิ่งนัก จึงมีดำรัสสั่งนางนมสนมน้อยใหญ่ ให้คอยเอาใจใส่อภิบาลทนุบำรุงผดุงถนอม พระครรภ์ของพระราชเทวี โดยมิให้มีอันตรายใดๆ เข้ามากล้ำกลายพระครรภ์ของพระนางเจ้าสิริมหามายาเทวีได้เลยแม้แต่น้อย